บุ๋ม ปนัดดากำลังเตรียมสถานที่และจัดตั้งโรงครัวพร้อมเสนออาหาร ให้ประชาชนที่จะเข้าร่วมพระราชพิธีพระบรมศพของสมเด็จพระพันปีหลวงที่จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าผู้ดูแลเว็บไซต์เชื่อมโยง ดร.ปนัดดาวงศ์ผู้ดี อดีตนางสาวไทยดารานักแสดงพิธีกรชื่อดัง และประธานมูลนิธิองค์กรทำดีได้โพสต์ข้อความเหล่านี้ บุ๋มมาเตรียมสถานที่พร้อมจัดตั้งโรงครัวเข้าโรงครัวของเราอยู่หน้าศาลหลักเมืองกรุงเทพบุ๋ม และทีมงาน มูลนิธิองค์กรทำดีมีความตั้งใจที่จะทำอาหารให้พี่น้องประชาชนที่มาร่วมพระราชพิธีพระบรมศพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ทานอาหารขณะที่รอคิวเข้าด้านในวันและเวลาบุ๋มจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งค่ะ หลังจากข้อความนี้ถูกโพสต์ออกไปชาวเน็ตต่างๆมาพบกับบุ๋ม ปนัดดา และขออนุญาตในบุญกุศล ที่ได้ทำในการเตรียมอาหารนี้ช่องแปดได้ทางที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แท็ก แปด